สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยงมีโอกาสได้พาทางพี่ออนนะครับผมมาทานอาหารที่ร้านกรุงเทพสำหรับลูกค้าพิเศษรับรถวันนี้นะครับผมพี่ออนครับทำไมถึงเลือกเป็นนิสสันอเมร่าครับ
มีความประทับใจในตัวน้องหยงนะคะให้บริการดีเยี่ยมนะคะให้ความสะดวกสบายในการออกรถนะคะให้ข้อคำแนะนำดีมากนะคะแล้วก็ประทับใจใน
ครับ ขอบคุณมาก
นิสสันนะคะกับอเมร่านะคะก็เคยใช้อเมร่ามาก่อนนะคะ
ปกติใช้
ใช้อเมร่า
นิสสันอเมร่าอยู่แล้วนะครับเนาะ
อยู่แล้วนะคะแล้วก็เห็นรูปลักษณ์ภายนอกสวยงามมากนะคะแล้วก็ได้มาดูข้างในก็ประทับใจค่ะคิดไม่ผิดเลยที่เลือกนิสสันอเมร่าค่ะ
ครับ ครับผมครับ โอ้ขอบคุณมากมากครับผมนี่รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้มีทานข้าวพิเศษด้วยครับ
ค่ะ อ๋อก็รู้สึกประทับใจนะคะที่ทางนิสสันให้ความสำคัญกับลูกค้านะคะแล้วก็ได้มารับประทานอาหารที่อร่อยมากนะคะก็รู้สึกประทับใจนะคะถือว่าเป็นบริการหลังการขายที่ดีนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับครับผม
ก็จะเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้า
ใช่
ที่น่าสนใจค่ะ
ครับอยากให้พี่ออนฝากแนะนำบอกต่อในการมาซื้อนิสสันของเราด้วยครับ
ขอชื่นชมนะคะบริษัทนิสสันนะคะถือว่าประทับใจตั้งแต่เริ่มแรกในการใช้นิสสันนะคะในการออกรถทุกคันนะคะก็จะใช้นิสสันก็ขอเชิญชวนผู้ที่จะออกรถนะคะออกรถใหม่นะคะให้มาใช้บริการของนิสสันนะคะเพราะให้บริการดีเยี่ยมนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับลูกค้านะคะแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีมาก
ครับครับ
ตัวรถก็ใช้ดีค่ะประหยัดนะคะ
ครับครับขอ
ก็ขอเชิญชวนค่ะ
บคุณมากนะครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ